สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา ล้างแผลวัวนะคะ วัวเพิ่งเกิด เป็นหนอนเจาะ ตรงอวัยวะเพศมันแล้วก็สะดือนะคะ วันนี้ก็จะมียาตัวเนี้ย เป็นยาฆ่าหนอน K1 เขาบอกว่าอย่างนั้น แล้วก็เตรียมน้ำมาสักประมาณ 3-5 ซีซีนะคะ เพื่อจะได้ละลายแล้วก็ผสมกันอย่างนี้นะคะ เปิดออกมาแล้วก็เทลงพอประมาณนะคะ มันไม่ค่อยลงเพราะว่าเป็นผง ขาวๆขุ่นๆค่ะ K1 อะไรเงี้ย แล้วก็จะผสมอีกนะคะ เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไป แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อ๋อ มันเป็นคนละบริษัท อันนั้นมันนานแล้ว ผสมใส่กับอันใหม่ อันนี้ไม่ค่อยลง เอาแต่ตัวนี้ก็ได้มันไม่ออก ยามันใกล้หมดแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็คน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 เอาไซลิง10 ซีซีมาดูดออก แล้วก็ไปฉีดเข้าที่แผลนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู โอ้ผสมน้ำเยอะจังเลย ไม่หมดนะคะเนี่ย เราจะต้องเอาไปด้วย เอาไปดูด แล้วก็ฉีดที่โน่นอีก นี่มีแต่ตัวยาดีๆทั้งนั้นเลย อะไรมันไม่หมดมันเป็นตะกอนอยู่ข้างก้น เดี๋ยวติดตามไปชมต่อนะคะ เดี๋ยวจะพาไปฉีดยาฆ่าหนอนที่วัวน้อยนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางด้วยรถ3 ล้อไฟฟ้า เราจะหาที่จอดแล้วก็เดินไปช่วยกันจับ เพราะว่าวัวน้อยไม่ให้มันกลัวมันไม่ให้ความร่วมมือนะคะ นู่นวัวอยู่ไกลๆนู่นเนี่ย นี่คือวัว8 ตัวนะคะ ช่วงนี้โรค lumpy skin กำลังระบาด ก็ระวังด้วยนะคะ อย่าลืมฉีดวัคซีนป้องกันไว้ แล้วก็กำจัดแมลง เดี๋ยวจะหาสูตรกำจัดแมลงมาให้ดู เดี๋ยวจะไปหาวัวแม่ลูกอ่อน จะอยู่ตรงกลางๆ แม่ลูกอ่อนแล้วลูกมันจะตัวเล็กๆที่เป็น แผลอยู่ที่ก้นมัน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นั่นๆๆตัวเล็กๆอยู่ในใต้ร่มน่ะ เราจะหาวิธี ผูก มัดแม่ของวัวตัวเนี้ย แม่มันหวงเห็นไหม เขาแหลมๆน่ากลัว วัวแม่ลูกอ่อนมันหวงลูก เราต้องระวังดีๆ อันนี้ ตัวผู้เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีอยู่ในคอก มีอยู่ตัวเดียว เดี๋ยวจะ ผูกรัดให้แน่นก่อนนะคะแม่วัว ก่อนที่จะทายาวัวลูกวัว เตรียมอุปกรณ์ไว้รอเลยนะคะอันนี้คือน้ำสะอาดว่าจะเอามาล้างแผล ล้างแผลสะอาดแล้วก็จะซับด้วยผ้าหมาดๆให้มันแห้ง พอแห้งแล้วเราก็จะดูดยา ที่เราเตรียมมาไว้นะคะ เตรียมฉีดเข้าไปที่แผล พ่นเข้าไปที่แผลเดี๋ยวเขย่าก่อน ตอนนี้กำลังมัดแม่วัวไว้ให้ตึงไว้ ไม่ให้มาวุ่นวายกับลูก แม่มันหวงลูก ตัวยาเข้มข้นมากเลยนะคะ เหลืออีก อาจจะฉีด ตอนเย็นก็ได้ฉีดตรงแผลน่ะ แล้วก็อาจจะ เสริมด้วย ทิงเจอท้ายก็ได้หรือไม่ก็สเปรย์ เจนเฉียนไวโอเลต ยาสีม่วงนะคะ ซื้อมาจากลาซาด้ายังมีเยอะอยู่ เดี๋ยวจะถ่ายตรงแผลให้ดูนะคะ สต็อป ล้างแผลที่ก้นก่อนแล้วก็ซับให้แห้ง พอซับแห้งเสร็จแล้วเราก็เอายา มาละเลงที่แผลนะคะ ต้องรีบทำนะคะ
อย่า แต่เราไม่ได้ตาย ที่จะโยนคืนนะโอ้
อ๋อแผลนี้ดีแล้วสะดือเริ่มดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ซับให้แห้งซับให้แห้ง
เป้าแซดเป้าแซด
ซับให้แห้งก่อน อุ้ยมีน้อง
ตกใจค่ะมีหนองออกจากสะดือข้นมาก
โอ้ ย
ก็เลยต้องบีบล้างให้สะอาดบีบออกให้หมดนะคะ
จะได้
อย่าให้เหลือค้างไว้
แน่นๆ
หลังจากบีบเสร็จแล้วเราก็ค่อยล้างแผลให้สะอาดแล้วก็ทายาตามขั้นตอนนะคะ
เดี๋ยวบีบออกก่อนให้เปล่า เดี๋ยวซับให้แห้งก่อนแล้วก็ทายา
ขั้นตอนการทายานะคะ จะดูดยาที่เราผสมเตรียมไว้นะคะ ฉีดเข้าไปในสะดือเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกฉีดไม่เข้ามีการอุดตันนะคะ ตามด้วยเจนเชียนไวโอเลตนะคะ แล้วก็อาจจะแถมด้วยทิงเจอร์ไอโอดีนด้วย
ด้วยเจน
จะได้เพิ่มความชัวร์เพิ่มประสิทธิภาพให้แผลสะอาดขึ้นนะคะ
ดูนี่มาดูนี่ นี่น้อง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  เป็นน้องเยอะแยะอีก
ตกใจมากพบรูของหนองข้นอีกแล้วที่ก้น3รูนะคะ ก็ต้องบีบออกให้หมดแล้วก็ทำความสะอาด
เดี๋ยวน้อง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 
ก่อนทายาเหมือนกันนะคะ ก็ต้องเพิ่มยาพอดีเตรียมยามาเยอะอยู่ก็เลยได้ใช้หมดพอดีเลยค่ะ
เป็นน้องแล้ว
ก็ควรจะล้างเป็นช่วงๆ เราจะล้างทุกวันไม่ได้เพราะว่าเป็นสัตว์ เราจะต้อง ตึงจับยากนะคะ ใช้เวลานานสักหน่อยค่ะ
น้องออกมาเดินเลย มีสองงูหน่อยที่ยังงูเดียว ใครอยู่กัน โอ้เดี๋ยวแล้วก็แมงวี
แมงวีก็เยอะนะคะที่
ตอมหัว
สายหัวนี่แมงวีเยอะมากตอมหัว ต้องขออภัยด้วย
เดี๋ยว คมแบบ เกิดปัญหาหน่อย น้องกับน้องเนี่ยโอ้ หยาก็ได้มันมาตอม แม่งอยู่ดิพี่น้องแม่งอยู่ดิ
พอดีทายาที่แผลมันไม่มีคนจับกล้องให้ก็เลยเป็น
กำลังสะอาดกำลัง
อย่างที่เห็นนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
เอาเจอกันตัวมันแห้ง มันบ่มีหนอน จะน้อยได้อีหลาเด้อ ใส่กับน้อยนะ ไปปล่อยมัน ไป
นี่ยังว่า
เร็ว ตายแล้ว อย่า นี้หลังทายาให้แล้วนะคะ ขี้แตกขี้แตน มีหนอง3 รู ที่สะดือก็มีหนองข้นๆ เดี๋ยวรอติดตามดูต่อไปว่ามันจะหายไหมนะคะ
ก็ถือว่าไม่มีหนอนนะคะ มีแ
เสร็จแล้วก็มาเก็บ
ต่หนองค่ะ
กาบ ต้นแดงกับ ไม้แดงเอาไปอ่อยฟืน มีเยอะแยะ เยอะแยะ เอาไปอ่อยไฟ ก่อไฟ ง่ายๆ ธรรมชาติ ของจากธรรมชาติ
เอาต่อใส่ข้าวเดียวมาเลย
เหลือใช้จากธรรมชาติ
เอาผ้ามันติดไฟสินะสิ
เอาไปอ่อยไฟ นี่
เพราะถ้ามันติดปุ๊บเอาข้ามใส่เลย
เยอะแยะ
เนี่ยครับ
ว่าไงหลังเลย
เดินทาง
ขี่เร็ว
ด้วยสามล้อไฟฟ้านะคะ
ไงเงือบอยู่
เดินทาง เบาๆนะคะ แดนสนธยามุดเข้าไปในป่า ไปมุดเข้าไปมุดเข้าไป ตามก้นกันเข้าไปไปเจอแดนสนธยา เข้าไป กระโดดสวยๆอุ้ยน้ำมาจับ ยกของแม่กระโดดกระโดดแล้วกระโดด โอ้ งัวตัวนี้โดดบ่เป็นมัน ถ้าเปียงบ่โดดเขาพาโดดนะมันบ่โดดนะมึงเรียนหาป้องอยู่ มันมีอันลวดน้ำบักจับนะมันบ่โดดนะ เป็นบ้าแล้วฮะเนี่ยงัวตัวนี้โอ้ยมันบ่โดดตัวอื่นโดดเบิด
ค่ำแล้วจะไล่ต้อนวัวเข้าคอกนะคะ อันนี้ประมาณ5 โมงเย็นนะคะ5 โมง6 โมงเย็น 17 ถึง 18 น.นี่แหละประมาณนี้ค่ะ